สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานในการปฏิบัติตนต่อผู้อื่น ในหัวข้อที่สองนะครับ ก็คือชื่นชมผู้อื่นด้วยความจริงใจ มนุษย์เราทุกคนนะครับ ต้องการอะไรกันแน่ บุคคลที่ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ บิดาแห่งจิตวิทยาเนี่ย อย่างซิกมันด์ฟรอยด์นะครับ แล้วก็คนอื่นๆเนี่ย เขาก็มองว่าสิ่งที่จะกระตุ้นมนุษย์ก็คือความปรารถนาที่จะเป็นคนที่เป็นคนใหญ่คนโตหรือว่าเป็นคนที่สำคัญเนี่ยแหละครับ ซึ่งนี่แหละครับที่มันทำให้มนุษย์เราทุกคนเนี่ยอยากได้คำชมเชย อยากได้การยกย่องนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากสัตว์ทั่วไปนะครับ ก็คือความปรารถนาที่เราเนี่ยต้องการเป็นคนสำคัญเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันทำให้เรานะครับแตกต่างจากสัตว์นั่นเองครับ ก็มีเรื่องราวอยู่เรื่องราวหนึ่งนะครับพ่อของเดลคาร์เนกีเนี่ยครับเขาก็เลี้ยงหมูนะครับ แล้วก็นำหมูเนี่ยไปประกวดได้รางวัลชนะเลิศมามากมายเลยนะครับ หลายสิบครั้ง ซึ่งแน่นอนครับ ซึ่งเมื่อเขามีมิตรสหายนะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับ เขาก็ภูมิใจมากเลยนะครับ กับรางวัลของเจ้าหมูเนี่ย ซึ่งไอตัวเจ้าหมูเองนะครับ มันก็ไม่ได้สนใจรางวัลเลยแม้แต่น้อยนะครับ ส่วนพ่อของเขานะครับ กลับรู้สึกภูมิใจกับไอรางวัลเนี้ย ไอรางวัลเนี้ยมันสำคัญมากๆ ซึ่งเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราทุกคนนะครับ ก็ต่างอยากจะเป็นคนสำคัญขึ้นมาทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามนุษย์เรานะครับ ปราศจากไอ้ความรู้สึกนี้เนี่ย มนุษย์เรานะครับ ก็จะอยู่ในสภาพเดียวกับสัตว์เนี่ยแหละครับ ก็เพราะไอ้ความปรารถนาที่อยากจะเป็นคนสำคัญเนี่ยแหละครับ มันจึงเป็นเหตุทำให้เสมียนร้านขายของชำผู้หนึ่งนะครับ ที่ยากจนมากๆเลย ขาดแคลนการศึกษา จะศึกษาหนังสือสักเล่มนึงนะครับ เป็นหนังสือกฎหมายเนี่ย ต้องใช้เงินก้นถังนะครับ ที่มีอยู่ราวๆห้าสิบเซนเนี่ยครับ ซื้อมาแล้วก็ศึกษานะครับ ซึ่งคนคนนี้นะครับ ก็ชื่อว่าอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยแหละครับ ใช่แล้วครับ เนี่ยแหละครับ มันแสดงให้เห็นว่าการที่เราทุกคนนะครับ ปรารถนาที่จะเป็นคนสำคัญเนี่ย มันทำให้คนคนหนึ่งนะครับ ที่ยากจนมากๆเนี่ย กลับมายิ่งใหญ่ได้นะครับ ใช่แล้วครับ การปฏิบัติตนต่อผู้อื่นเนี่ย มันก็เป็นแบบเดียวกันเนี่ยแหละครับ ถ้าเรานะครับ ต้องการให้ผู้อื่นเนี่ย ทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราก็ควรให้เขาเนี่ยทำด้วยตัวเขาเองนะครับ ก็เพราะว่าคนทุกคนนะครับ ก็อยากเป็นคนสำคัญกันทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างที่มันแสดงให้เห็นว่าการที่เราเนี่ยชื่นชมผู้อื่นด้วยความจริงใจนะครับ ย้ำว่าความจริงใจนะครับ ความจริงใจนี่เกิดจากความบริสุทธิ์ใจนะครับ มันจะส่งผลอะไรกันขนาดไหนนะครับ เราน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของคุณแอนดรูว์ คาร์เนกีนะครับ มหาเศรษฐีวงการเหล็กกล้าเนี่ย เขาให้เงินเดือนลูกน้องคนหนึ่งนะครับ ปีละประมาณหนึ่งล้านดอลลาร์นะครับ เพราะอะไรกัน ทำไมเขาถึงต้องให้เงินจำนวนมากขนาดนี้ให้กับลูกน้องของเขานะครับ เราลองมาเรียนรู้จากเขากันนะครับ เขาคนนี้ชื่อว่า ชาลชวอฟนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าผมอ่านออกเสียงถูกไหมนะครับเขาผู้ซึ่งไม่ได้มีความรู้เรื่องเหล็กกล้าไปมากกว่าคนอื่นเลยนะครับแต่สิ่งที่เขามีเลยก็คือเขาเนี่ยมีความสามารถในการกระตุ้นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขานะครับให้มีความกระตือรือร้นซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้นะครับมันมีราคาสูงกว่าสิ่งใดที่เขามีอีกนะครับสิ่งนี้นะครับมันก็คือการยกย่องสรรเสริญและก็ให้กำลังใจนั่นเองครับเขาไม่เคยตำหนิติเตียนใครเลยนะครับเขามักจะคอยให้กำลังใจและก็ไม่จ้องจับผิดใครเลยนะครับแต่จะคอยเห็นพ้องด้วยความจริงใจและก็ยกย่องชมเชยอย่างเต็มที่นะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนนะครับคือความแตกต่างระหว่างการยกย่อง กับการเยินยอนะครับการยกย่องเนี่ยครับมันคือการทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับหรือว่าง่ายๆคือว่าเราทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยการเยินยอนะครับมันคือการทำด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจนะครับว่าง่ายๆคือว่าทำด้วยความเห็นแก่ตัวนั่นแหละครับยิ่งถ้าเรานะครับฝึกชื่นชมผู้อื่นให้กำลังใจผู้อื่นจนเป็นนิสัยแล้วนะครับสิ่งที่คุณทำนี้เนี่ยมันก็คือการให้อาหารใจที่ดีกับคุณเองเนี่ยแหละครับเมื่อนั้นนะครับคุณก็จะคิดถึงผู้อื่นแต่ในทางที่ดีเสมอนะครับคนเราทุกคนนะครับมีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีด้วยกันทั้งนั้นแหละครับมันอยู่ที่ว่าเรานะครับอยากจะเป็นแบบคนที่เขาไม่ดีหรอถึงเขาจะไม่ดีกับเราขนาดไหนนะครับแต่เราก็ควรดีกับเขานะครับอย่าให้ความเลวร้ายของเขานะครับเข้ามาครอบงำในตัวเราความดีในตัวเรานะครับมันมีคุณค่ามากกว่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยควรเห็นคุณค่าของมันนะครับก็ขอสรุปเลยนะครับว่าพื้นฐานในการปฏิบัติตนต่อผู้อื่นเนี่ยข้อที่สองนะครับมันก็คืออย่าพลาดโอกาสที่จะชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจนะครับย้ำว่าอย่างจริงใจนะครับเพราะสิ่งนี้นะครับมันมีคุณค่าและมันมีราคาสูงยิ่งกว่าสิ่งใดเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ